เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่าพอเวลาฉากแบบนี้เนี่ยปรากฏออกมาแล้วมันจะต้องมีคนแพ้ตามมาที่หลังอย่างแน่นอน ซึ่งแน่นอนนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นดราม่าอยู่ใช่ไหมว่าสุคุนะเองเนี่ยเขายังไม่ได้เอาจริงเลยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็คงจะทำให้หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างรู้สึกไม่สบอารมณ์กับการที่ว่าตลอดเนื้อเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยขนาดสุคุนะไม่ได้เอาจริงเนี่ยพวกพระเอกหรือว่าพวกฝั่งคนดีทั้งหลายเนี่ยก็เรียกได้ว่ากระเสือกกระสนกันใหญ่แล้วใช่ไหมแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาจับจุดสังเกตนะครับในภาพสุดท้ายที่มันเป็นเงาแล้วก็มีออร่าแห่งความชั่วร้ายออกมานะครับว่าไอการที่เขาปล่อยดีไซน์ออกมาแบบเนี้ยหลังจากนี้เนี่ยแสดงว่าสุคุนะเนี่ยจะเริ่มเอาจริงแล้วใช่ไหมจะไม่เล่นๆอีกต่อไปแล้วหรือเปล่านะครับซึ่งผมได้ไปหาข้อมูลมาเกี่ยวกับการดีไซน์รูปออกมาเป็นเงาๆนะครับผมคือผมเนี่ยก็ว่ามันเป็นทฤษฎีที่แบบว่าเหมาะสมกับในตอนนี้ของสุคุนะนะจากการอธิบายนะครับเขาบอกว่าเมื่อรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยถูกลบออกไปนะครับตัวละครควรจะจดจำได้ด้วยภาพเงาของมันเพียงอย่างเดียวนะครับนักออกแบบตัวละครเนี่ยมักจะทดสอบการสร้างสรรค์ของตนนะครับโดยวางตัวละครในรูปแบบภาพเงาและดูว่ายังคงที่จะสร้างความประทับใจอันทรงพลังเนี่ยอยู่หรือเปล่านะครับบางส่วนเนี่ยอาจถึงขั้นเริ่มต้นด้วยการที่เป็นภาพเงานะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มรายละเอียดขึ้นมานะครับเพื่อให้แน่ใจว่าโครงสร้างของตัวละครเนี่ยมีความแข็งแกร่งแล้วก็เป็นที่น่าจดจำได้ตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการนั่นเองนะครับซึ่งมันเลยทำให้ผมเนี่ยไปไล่ดูจากตั้งแต่เนื้อเรื่องแรกๆเลยนะครับตั้งแต่ในภาคศูนย์เลยว่าการออกแบบตัวละครเงาในเนื้อเรื่องนี้เนี่ยมันแบ่งออกเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็การที่เปล่งออร่าแบบนี้เนี่ยมันแบ่งออกมาเป็นสถานการณ์แบบไหนบ้างนะครับซึ่งผมเนี่ยแบ่งออกมาได้หลายสถานการณ์เลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากเงาก่อนเลยละกันนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับเงาสถานการณ์แรกเลยที่จะเป็นการดีไซน์เงาออกมาใช่ไหมก็จะเป็นการเปิดตัวของตัวละครที่แข็งแกร่งนะครับอย่างเช่นตัวของยูตะแล้วก็สุคุนะนะครับคือตัวของยูตะตอนที่เขาเดินเข้ามาในห้องเรียนใช่ไหมมันก็จะเป็นเงาๆนะครับแล้วก็อดีตของสุคุนะที่โกโจเคยเล่าให้ตัวยูจิฟังเนี่ยในอนิเมะมันอาจจะไม่เงานะครับแต่ในมังงะเนี่ยคือมันเป็นแบบดำๆเลยนะครับผมซึ่งนี่เนี่ยก็คือการยกตัวอย่างนะครับแล้วก็หัวข้อที่2เลยคือเงาแบบคนธรรมดานะครับคือเปิดตัวแบบว่าธรรมดาเลยแค่แบบว่าสื่อให้รู้ว่าเฮ้ยไอเนี้ยมานะแล้วก็มันเนี่ยเป็นใครอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าคนอ่านอย่างเราเนี่ยมันก็พอเดาได้แหละว่าเงานี้เนี่ยเป็นของใครไม่ว่าจะเป็นเงาของโทโดเงาของโนบาระแล้วก็ไมอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับอันนี้คือในรูปแบบเงานะครับซึ่งส่วนใหญ่ในเรื่องนี้การออกแบบเงาของตัวละครเนี่ยก็จะมาเป็นในรูปแบบของเซอร์ไพรส์นะครับแต่จะเซอร์ไพรส์เป็นรูปแบบคนธรรมดาหรือว่าเซอร์ไพรส์เป็นในรูปแบบผู้แข็งแกร่งเนี่ยมันก็แยกกันออกไปอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เราก็จะมาในสู่เรื่องของการปล่อยออร่าที่ชั่วร้ายนะครับซึ่งในตอนล่าสุดเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีอยู่รอบตัวสุคุนะเลยใช่ไหมซึ่งออร่าเนี่ยผมแบ่งได้หลายออร่ามากเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีทางด้านออร่าแห่งความโกรธนะครับไม่ว่าจะเป็นในตอนที่โนบาระโกรธยูจินะครับที่คิดว่ายูจิตายแล้วก็ยูจิมาที่โกโจพามาใช่ไหมหรือว่าจะเป็นออร่าของโทจินะครับที่มาประทับร่างของหลานยายแก่ที่มันเป็นร่างทรงนะครับและดูเหมือนจะถูกสั่งและหันมาโกรธอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ความโกรธของนานามิเองเนี่ยก็ออกมาเป็นออร่าเหมือนกันนะครับที่จะต่อยตัวของชิงเงโมะนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือออร่าแห่งความโกรธนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยผมจะแบ่งแบบนี้นะแล้วก็ออร่าแห่งความน่ากลัวนะครับก็จะยกตัวอย่างในตอนที่4เลยนะครับเราเห็นว่ายูจิแล้วก็พวกโนบาระใช่ไหมมีการไปสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นตึกที่มีวิญญาณคำสาปมันก็จะมีออร่านั้นขึ้นมาหรือจะเป็นในตอนที่สุคุนะเนี่ยผ่านพิธีกรรมอาบน้ำมาแล้วนะครับแล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปหาโยโรสุนะครับแต่ดันไปเจอทางด้านตัวของริวก่อนอย่างเงี้ยมันก็จะมีออร่าที่แบบว่านำทางมาก่อนเลยใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าริวแล้วก็ทางด้านทาคาโกอุโระเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวมากนะครับกับออร่าที่ถูกปล่อยออกมาในครั้งนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของออร่าที่จงใจแบบว่าปล่อยออกมาให้ดูน่ากลัวนะครับผมหรือว่าเป็นออร่าแห่งความน่ากลัวนั่นเองเราแยกหมวดหมู่แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ออร่าต่อไปนะครับจะเป็นออร่าสำหรับการที่แบบว่าเราเนี่ยกำลังจะปล่อยอะไรแล้วมันจะมีออร่าในการแบบว่าใช้พลังนั่นเองซึ่งก็จะยกตัวอย่างเป็นทางด้านคุโรรุชินะครับหรือว่าเป็นไอวิญญาณคำสาปแมลงสาบนะครับที่มันจะดึงดาบของมันออกมาเนี่ยมันก็จะมีออร่าว่าเฮ้ยฉันจะเอาของดีออกมาแล้วนะหรือว่าจะเป็นออร่าของริวที่กำลังจะปล่อยไอระเบิดแกนิกของเขาหรือว่าการยิงพลังงานคำสาปของเขาเนี่ยก็จะมีออร่าออกมาเช่นเดียวกันรวมถึงตัวของอุราอุเมะที่มาช่วยสุคุนะด้วยนะครับหลังจากที่สุคุนะเนี่ยสู้กับมากิแล้วก็ยูจิเห็นป่ะเราจะเห็นออร่าออกมาก่อนเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอุราอุเมะก็สาดน้ำแข็งเขาเป็นวงกว้างเลยนะครับอันนี้เราก็เลยจัดหมวดหมู่ให้เป็นออร่าแห่งการปล่อยพลังนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปตรงกับที่สุคุนะเคยอธิบายไว้เกี่ยวกับบ่อเกิดหรือว่าโอโคลินั่นเองนะครับมันคือพลังเวทหรือหมายถึงพลังเวทที่เอ่อล้นออกมานะครับจากผู้ใช้คุณไสยในช่วงก่อนที่อาคมเนี่ยจะทำงานเพียงไม่นานนะครับในเวลาก่อนท่าหรือทักษะที่หวังผลเนี่ยจะสำแดงนะครับไม่กี่อึดใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นก่อนกลางอาณาเขตหรือไม่ว่าจะเป็นก่อนอาคมพุ่งเป้าทำงานนะครับจะต้องมีบ่อกเกิดที่ว่านี้เนี่ยปรากฏขึ้นมาไม่เว้นแม้แต่กับโกโจซาโตรุผู้ทึ่งพลังไสยเวทนะครับหวังประสิทธิผลได้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับโดยเฉพาะเมื่อต้องใช้อาคมจิตภาพหรือว่ามุราสกินั่นเองนะครับบ่อกเกิดที่ปรากฏชัดต่อสายตาเนี่ยไม่ว่าจะจากคาถาเอ่ยหรือว่าไม่ว่าจะจากพลังงานไสยเวทเอ่ยนะครับมันทำให้คนที่พอจะมีทักษะเนี่ยสามารถสันนิษฐานได้เลยว่าอาคมที่ฝ่ายกำลังจะใช้เนี่ยคืออาคมย้อนกลับหรือว่าอาคมอะไรนะครับผมถ้าเคยสู้กันมานะก็จะสันนิษฐานได้ว่าเฮ้ยไอเนี่ยหรือว่าเฮ้ยโกโจเนี่ยกำลังจะใช้อาคมมุราสกินะหรือว่ากำลังจะใช้อาคมอากะนะอะไรก็ว่ากันไปแล้วถ้าถามว่าบ่อกเกิดที่สุคุนะอธิบายไว้เนี่ยมันตรงกับไอ ออร่าที่เราเนี่ยยกตัวอย่างมาอันไหนบ้างนะครับก็อย่างเช่นออร่าแห่งความน่ากลัวนะครับนั่นก็คือพลังที่มันเยอะนั่นเองนะครับมันก็จะมีบอกเกิดนี้ขึ้นมาว่าไอเนี้ยอันตรายนะอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะไปตรงกับออร่าแห่งการปล่อยพลังอย่างที่เราได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับและสุดท้ายเลยเนี่ยมันจะเป็นการรวมระหว่างเงาแล้วก็ออร่าที่เอาจริงนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีในกรณีของมาฮิโตะที่กำลังจะเปลี่ยนร่างใหม่ในตอนที่สู้กับยูจินะครับแล้วก็จะเป็นตัวของสุคุนะที่เอาร่างดั้งเดิมของเขาออกมาในตอนที่สู้กับฮาจิเมะซึ่งมันก็จะเหมือนจากภาพล่าสุดหรือว่าภาพในตอนล่าสุดในตอนสุดท้ายนะครับที่เราจะเห็นเงาแล้วก็ออร่าออกมาพร้อมๆกันนะครับอันนี้เนี่ยเราก็คือรวบรวมดีไซน์นะครับผมในรูปแบบทั้งเงาแล้วก็การปล่อยออร่าออกมาให้ดูซึ่งแน่นอนนะครับคำถามต่อมาเนี่ยก็คือและไอ้ที่สุคุนะปรากฏมาในตอนสุดท้ายแล้วมีทั้งเงาและออร่าเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับซึ่งแน่นอนตัดการแบบว่าเปิดตัวแบบเซอร์ไพรส์ไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าสุคุนะเนี่ยคงจะไม่ได้มีร่างอะไรที่มันแบบว่าพิสดารมากกว่านี้แล้วนะครับที่เขาทำเป็นเงาเนี่ยอาจจะหมายถึงว่ากลับไปเป็นตัวตนดั้งเดิมของสุคุนะในอดีตที่แบบว่าใช้พลังแบบเยอะๆหรือว่าเอาจริงอะไรแบบนี้นะครับส่วนออร่าที่ปล่อยออกมาในตอนล่าสุดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าแบ่งออกมาได้เป็นใน2กรณีนะครับคือกรณีแรกคือสุคุนะเนี่ยกำลังจะปล่อยพลังนะครับอันรุนแรงซึ่งอย่างที่ผมอธิบายไปว่าบ่อเกิดเนี่ยคือไม่ว่าคุณจะปล่อยวิชาคุณไสยที่รุนแรงแค่ไหนเนี่ยมันจะมีกลิ่นอายนะครับผมของวิชาคุณไสยนั้นเนี่ยโผล่มาเล็กน้อยนะครับผมซึ่งถ้าคนได้สู้ด้วยกันหรือว่าคนที่เชี่ยวชาญในการต่อสู้เนี่ยก็น่าจะมองเห็นนะครับอย่างที่สุคุนะเขาอธิบายเลยนะครับแล้วก็ในกรณีที่2นะครับคือการที่สุคุนะเนี่ยปรับพลังงานคำสาปของเขาให้เยอะขึ้นนะครับออร่าเนี่ยก็เลยขึ้นนะครับอย่างที่ตัวของอุราโอเมะเขาได้บอกมาในตอนล่าสุดแหละว่าสุคุนะเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับผมกรณีที่เขาไม่ได้สนใจคู่ต่อสู้เนี่ยคลื่นพลังของเขาเนี่ยก็จะประมาณแบบว่าเรียบๆนะครับผมหรือว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรประมาณนี้แต่ถ้าสนใจในคู่ต่อสู้เนี่ยก็อาจจะมีการปรับพลังงานของตัวเองเนี่ยให้เหมาะสมหรือว่าให้แบบว่าทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยอาจจะว้าวหรืออาจจะกลัวหน่อยนึงนะครับผมแต่ตั้งแต่ที่สู้มานะครับหลังจากที่จบศึกจากโกโจแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เห็นสุคุนะเนี่ยจะดิ้นรนในการต่อสู้อะไรมากมายเลยนะครับคือเขาชิลๆกับในการต่อสู้มากซึ่งในกรณีที่สู้กับโกโจเนี่ยเรายังพอเห็นใช่ไหมว่าสุคุนะเนี่ยดิ้นรนในการใช้นู่นใช้นี่เพื่อที่จะชนะโกโจนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่เห็นว่าเขาจะดิ้นรนอะไรในการชนะเลยนะครับเพราะว่าเขาคิดว่าเขาชนะอยู่แล้วนะครับแต่มันก็จะเป็นคำถามต่อมาว่าแล้วอะไรล่ะที่ทำให้สุคุนะเนี่ยต้องเร่งพลังของตัวเองขึ้นมาหรือว่าต้องเอาจริงขึ้นมานะครับผมก็อย่าลืมว่าสุคุนะเองเนี่ยคือเห็นว่าเขาเป็นราชาวิญญาณคำสาปใช่ไหมดูโหดร้ายดูป่าเถื่อนนะครับแต่เขาเนี่ยเป็นคนให้โอกาสคนมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในกรณีของโจโกะ ที่เขาก็ให้โอกาสในการโจมตีเขาได้รอบหนึ่งใช่ไหมหรือว่าโจมตีเขาได้ทีนึงเนี่ยเขาก็จะไปอยู่ฝั่งวิญญาณคำสาปเลยนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านตัวของฮาจิเมะนะครับที่สุคุนะเองเนี่ยก็มีการสั่งสอนหรือว่าให้ความรู้ในการเป็นผู้แข็งแกร่งนั่นเองแล้วก็จะมีฮิกุรุมะนะครับที่ตัวของสุคุนะเองเนี่ยก็เคยให้โอกาสในการแบบว่าทำให้ฮิกุรุมะเนี่ยคือใช้วิชาคุณไสยย้อนกลับนะครับในการรักษาตัวเองไม่งั้นเนี่ยเขาจะฆ่าจริงๆเขาจะฆ่าเลยก็ได้ใช่ไหมซึ่งแต่ละคนที่เราพูดมาเนี่ยมันเป็นบุคคลที่สุคุนะสนใจทั้งนั้นเลยนะครับไม่แน่ว่าการที่สุคุนะเนี่ยเร่งพลังตัวเองขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่อยากจะสู้กับตัวของมากิเนี่ยอาจเป็นเพราะสุคุนะเองเนี่ยก็มีความสนใจในตัวมากิอยู่พอสมควรนะครับจากในตอนที่สู้กันครั้งก่อนใช่ไหมก็ไม่แน่ว่าอยากจะแสดงให้เห็นว่าพลังของมากิเนี่ยมันยังไม่ได้ครึ่งของเขาหรือว่าถ้าเขาเร่งพลังขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยมากิอาจจะสู้เขาไม่ได้เลยก็เป็นไปได้นะครับบวกกับว่าเขาเคยพูดเอาไว้ในตอนเรื่องอุดมคติที่ตัวของยูจิทำอะไรอย่างเงี้ยและเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาจะบดขยี้อุดมคติของพวกแกเนี่ยให้สิ้นซากละเอียดเป็นผงธุลีเลยนะเพื่อที่จะพิสูจน์ความคิดของเขากับอุดมคติของคนที่อยากจะฆ่าเขานั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้สุคุนะเนี่ยต้องเร่งเครื่องขึ้นมานะครับเพราะว่ามันต้องฆ่ามากิแล้วก็ต้องฆ่าทุกคนเลยใช่ไหมที่เขาเนี่ยเคยสัญญาไว้นะครับและณตอนนี้เนี่ยคือสุคุนะเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีนักจากในการที่มากิเขาได้พูดเอาไว้นะครับว่าหัวใจของสุคุนะเนี่ยสู้กับเขาไปพางแล้วก็ทำแบบนั้นไปพางเนี่ยจะทนไหวสักแค่ไหนนะครับคือมันก็น่าจะมีความเสี่ยงพอสมควรนะครับการที่มีความเสี่ยงขนาดนี้เนี่ยการจบการต่อสู้ไวๆเนี่ยมันก็ต้องเร่งพลังขึ้นมากกว่าเดิมใช่ไหมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันว่ามันจะไปถึงระดับไหนนะครับในการเร่งพลังของสุคุนะใช่ไหมแล้วก็จากที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่าถ้ามีดีไซน์หรือว่ามีฉากแบบนี้ออกมาเนี่ยจะต้องมีคนแพ้ตามมาที่หลังอย่างแน่นอนนะครับจากที่ผมได้พูดไปว่าการปรากฏตัวในรูปแบบนี้เนี่ยมันมีอยู่แค่2คนใช่ไหมที่ถูกดีไซน์ขึ้นมานั่นก็คือมาฮิโตะในร่างใหม่นะครับแล้วก็สุคุนะที่เอาร่างเมื่อ 1,000 ปีกลับมานะครับแน่นอนว่ามาฮิโตะในร่างใหม่เนี่ยแพ้ยูจินะครับผมซึ่งเราไม่ได้ระบุว่าการแพ้เนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายทางฝั่งพระเอกหรือว่าทางฝั่งศัตรูแพ้เท่านั้นนะครับคือมันสามารถพลิกได้2ฝั่งเลยอย่างในกรณีของมาฮิโตะเนี่ยมาฮิโตะก็แพ้ใช่ไหมแต่ในกรณีของสุคุนะเนี่ยคือเห็นได้ชัดเลยว่าพอดีไซน์อย่างเงี้ยมันออกมาปุ๊บเนี่ยคือทางด้านฮาจิเมะเนี่ยก็ถูกจัดการหลังจากนั้นเลยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าการที่ดีไซน์ออกมาแบบนี้เนี่ยหลังจากนี้มากิจะแพ้เขาเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีการเร่งพลังตัวเองขึ้นมาใช่ไหมซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องรอดูกันมันอาจจะเป็นคำใบ้ก็ได้นะครับว่าหลังจากนี้มากิเนี่ยจะต้องแพ้สุคุนะอย่างแน่นอนนะครับเป็นไงครับกับการที่ราชาวิญญาณคำสาปเนี่ยจะเริ่มเอาจริงขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็เริ่มขวัญผวากันเลยใช่ไหมแต่ก็ต้องบอกว่าการเอาจริงของสุคุนะเนี่ยมันก็น่ากลัวจริงๆนะเพราะว่าขนาดไม่เอาจริงเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าจะสู้อีท่าไหนเอาจริงมาแบบนี้เนี่ยก็แย่กันเลยนะครับส่วนถ้าใครอยากจะรู้หรือว่าอยากจะดูสรุปพลังของโบรุโตะเนี่ยผมทำไว้ให้แล้วนะครับสามารถกดเข้าไปดูในตรงนี้ได้เลย